สวัสดีค่ะ หนูชื่อตาค่ะ หนูเป็นคนจังหวัดสกลนคร ครอบครัวของหนูมีอาชีพทำนา ฐานะทางบ้านก็ค่อนข้างยากจน เมื่อหนูเรียนจบม หก หนูก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพ โดยการชักชวนของเพื่อนของหนู เพื่อนของหนูชื่อดาวค่ะ เธอมีพี่สาวที่ทำงานอยู่ในร้านอาหารแถวสุขุมวิท พี่สาวของดาวฝากหนูและดาวเข้าทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารด้วย พี่สาวของดาวชื่อเดือนค่ะ ตอนแรกพี่เดือนก็บอกให้หนูกับดาวไปพักอยู่กับเขาก่อน เพราะเราสองคนเพิ่งเข้ามาทำงาน อาจจะยังไม่มีเงินพอที่จะเช่าห้องอยู่ก็ได้ แต่หนูกับดาวก็เกรงใจพี่เดือน เพราะพี่เดือนเธอก็อาศัยอยู่กับแฟน และที่ที่พี่เดือนอยู่ มันก็เป็นแค่ห้องเช่าเล็กๆเท่านั้น เวลาทำอะไรก็คงจะไม่สะดวก เราสองคนจึงไปหาห้องเช่าเล็กๆแถวนั้นอยู่กัน มันเป็นห้องแถวไม้เล็กๆค่ะ ห้องน้ำรวม อยู่ในชุมชนแออัด แต่มันก็พอที่จะให้หนูกับเพื่อนได้อาศัยอยู่ได้ หนูทำงานอยู่ได้ไม่นาน หนูก็พบกับกิจ ซึ่งกิจก็เช่าห้องอยู่ข้างๆห้องของหนู พวกเราคบกันเป็นแฟนค่ะ และกิจก็เป็นครั้งแรกของหนู บางครั้งหนูก็จะไปนอนที่ห้องของกิจเมื่อมีโอกาส แต่หนูก็ไม่ได้ย้ายไปอยู่กับเขานะคะ เพราะหนูเป็นห่วงดาว เพราะเธอคงจะจ่ายค่าห้องคนเดียวไม่ไหว ลำพังเงินเดือนที่เราทำงานอยู่ มันก็แทบจะไม่พอใช้ในแต่ละเดือน หลังจากที่หนูกับกิจคบกันได้ไม่กี่เดือน เราสองคนก็เลิกกันค่ะ เพราะกิจเป็นคนเจ้าชู้ คบผู้หญิงหลายคน บางครั้งผู้หญิงของเขาก็จะมาหาเรื่องหนู เพื่อเป็นการตัดปัญหา หนูจึงเลิกกับเขา ถึงแม้ว่าหนูจะรักเขามากก็ตาม เกือบปีแล้วที่หนูมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุง แต่ชีวิตของหนูก็ยังไม่ดีขึ้น แถมไม่มีเงินเก็บอีกต่างหาก และตั้งแต่ที่หนูมาทำงาน หนูก็ยังไม่เคยส่งเงินกลับบ้านให้แม่เลยสักครั้ง หนูจึงเริ่มที่คิดจะหางานใหม่ทำค่ะ เพราะจะให้ทำงานอยู่แบบนี้ต่อไปคงไม่ไหวแน่ วันนี้เมื่อเลิกงานแล้ว หนูกับดาวก็เดินกลับห้องด้วยกัน เหมือนเช่นเคย พวกเราเดินกันไปคุยกันไป แล้วสายตาของหนูก็เหลือบไปเห็นป้ายรับสมัครงาน ในนั้นมันเขียนไว้ว่า รับสมัครสาวสวยจำนวนมาก รายได้ดี หนูรีบเดินเข้าไปดูด้วยความสนใจ ป้ายนั้นมันติดอยู่หน้าร้านคาราโอเกะขนาดใหญ่ ตรงนั้นจะมีผู้หญิงนั่งกันอยู่หลายคน ผู้หญิงหนึ่งคนก็เดินตรงมาหาหนู และถามหนูว่า หนูมาสมัครงานหรือเปล่า หนูมองหน้าเธอแล้วส่ายหัว เพราะหนูยังไม่กล้าที่จะทำงานแบบนี้ หนูเดินกลับมาที่ดาวที่ยืนรออยู่แล้วพวกเราก็กลับห้องกัน เมื่อหนูกลับมาถึงห้อง เสียงโทรศัพท์ของหนูก็ดังขึ้น มันเป็นสายจากแม่ของหนูเอง แม่โทรมาถามหนูว่าสบายดีไหม หนูดีใจมากเลยค่ะ ที่แม่โทรมา แต่แล้วแม่ก็บอกว่า ปีนี้ทำนาไม่ได้เลย ข้าวโดนน้ำท่วมหมด และแม่ก็ไม่มีเงินใช้จ่ายในครอบครัว และตอนนี้น้องก็มาไม่สบายอีก หนูพอจะส่งเงินมาช่วยแม่บ้างได้ไหม คำที่แม่พูดคำนี้ มันทำให้หนูเจ็บแปลบขึ้นมาในอก เพราะหนูไม่เคยส่งเงินให้แม่กลับบ้านเลย แต่หนูก็ต้องบอกแม่ไปว่า หนูไม่มี และหนูช่วยไม่ได้ แม่ของหนูก็บอกว่าไม่เป็นไร ขอให้หนูสบายดี แค่นั้นก็พอแล้ว แม่วางสายไป แต่ในใจของหนูมันเจ็บปวดที่ช่วยอะไรแม่ไม่ได้ หนูจึงตัดสินใจจะไปสมัครงานที่ร้านคาราโอเกะร้านนั้น หนูชวนดาวไปด้วยค่ะ แต่ดาวเธอไม่กล้าไป หนูจึงไปคนเดียว เพราะมีคนเคยพูดว่าทำงานที่ร้านนี้รายได้ดี แค่ต้องคอยนั่งเอาใจลูกค้าที่มานั่งดื่มให้ดีก็พอ และลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชาย หนูคิดว่าหนูทำได้ค่ะ เพราะแค่นั่งข้างๆและคอยชงเครื่องดื่มให้เฉยๆ คงจะไม่เสียหายอะไร วันต่อมา หนูก็เดินตรงเข้าไปที่ร้าน แล้วผู้หญิงคนเดิมที่เคยถามหนูก็เข้ามาหาหนูอีกเช่นเคย หนูบอกเธอว่าหนูมาสมัครงาน เธอยิ้มให้หนูแล้วพาหนูเดินเข้าไปในร้าน เธอพาหนูเข้าไปหาผู้ชายคนหนึ่ง เขาใส่สูทสีขาวทั้งตัว การแต่งตัวของเขาดูดีมากเลยค่ะ แต่เขาออกจะดูตุ้งติ้งไปหน่อย เขาถามหนูว่าเคยทำงานหรือเปล่า หนูบอกว่าหนูไม่เคย เขาจึงฝากหนูไว้ให้กับผู้หญิงที่พาหนูเข้ามาดูแล ผู้หญิงคนนั้นเธอชื่อพี่ดาค่ะ พี่ดาพาหนูเข้าไปหลังร้านและหาชุดให้หนูใส่ เธอแต่งหน้าให้หนูด้วย หนูชอบนะคะ เพราะมันทำให้หนูสวยขึ้น แล้วเธอก็สอนเรื่องงานให้หนูทุกอย่างค่ะ จนหนูสามารถทำงานนี้ได้ หลังจากที่หนูเข้ามาทำงาน หนูก็รู้จักกับเพื่อนมากขึ้น รู้จักการแต่งตัวและใช้จ่ายเงินเยอะขึ้น ถึงแม้ว่าเงินตอบรับที่ได้จากการทำงานจะเยอะพอสมควรก็ตาม แต่มันก็ยังไม่พอกับค่าใช้จ่ายที่หนูต้องจ่ายทุกเดือน หนูจึงไปปรึกษากับพี่ดาว่าเงินไม่พอใช้ หนูไม่รู้จะทำยังไง พี่ดาบอกกับหนูว่าคนที่ทำงานอยู่ที่นี่ส่วนมาก เขาจะออกไปกับลูกค้า เขาถึงมีตังเยอะ ลำพังรอแต่เงินในร้านมันคงจะไม่พอ หนูสนใจหรือเปล่า พี่ดาถามหนู เธอจะจัดการให้หนูเอง หนูคิดอยู่สักพักค่ะ แล้วหนูก็ตอบตกลงพี่ดาไป มันคงไม่เป็นอะไร เพราะหนูก็เคยมีแฟนมาแล้ว แล้วหนูก็ได้ทำค่ะ และได้เงินเยอะขึ้น หนูส่งเงินไปให้แม่ และหนูก็ย้ายออกจากห้องเช่านั้น ไปเช่าห้องที่ดีกว่าอยู่ โดยพาดาวมาอยู่ด้วย เมื่อดาวเห็นหนูมีเงินเยอะขึ้น เธอจึงอยากจะมาทำงานกับหนู แต่หนูก็ได้ห้ามเธอเอาไว้ เพราะหนูไม่อยากให้เธอมาทำงานแบบนี้ หนูส่งเงินให้แม่ทุกบาทที่หามาได้ โดยไม่เก็บไว้เลยค่ะ เพราะหนูอยากให้แม่และน้องๆสบาย หนูออกไปกับลูกค้าอยู่บ่อยๆ เจอกับคนมากหน้าหลายตา จนชินกับการทำงาน และวันนี้ก็มีลูกค้าคนหนึ่งนัดหนูเอาไว้ แต่พี่ดาบอกว่าลูกค้าคนนี้มีคนบอกว่าเขาใหญ่มาก หนูก็บอกพี่ดาไปว่าหนูไม่กลัวจะใหญ่แค่ไหนกัน พี่ดาก็ได้แต่พยักหน้า แล้วหนูก็ออกไปกับเขา วันต่อมาหนูก็ไม่ได้ไปทำงาน พี่ดาจึงโทรมาหาหนูด้วยความเป็นห่วง หนูบอกกับพี่ดาว่า ครั้งแรกที่เขาเปิดออกมาให้หนูเห็น หนูก็ขอโทษเขาและวิ่งออกมาเลยค่ะ เพราะมันใหญ่มากจริงๆ ถ้าให้หนูทำคงทำไม่ไหวแน่ๆ พี่ดาก็เข้าใจหนูค่ะ และหนูก็ขอลางานกลับบ้านหนึ่งอาทิตย์ เมื่อกลับมาถึงบ้าน บ้านของหนูก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากค่ะ เพราะแม่ได้สร้างบ้านใหม่ที่สวยและแข็งแรงขึ้น แม่บอกว่ามันเป็นเงินของหนูเองที่หนูส่งให้แม่ แม่เอามาสร้างบ้านและใช้จ่ายในครอบครัวแบบไม่ลำบาก หนูยิ้มอย่างภูมิใจค่ะ ที่หนูเห็นแม่ไม่ลำบาก ถึงแม้หนูจะได้ยินคนนินทาว่าหนูทำงานอย่างว่าก็ตาม ขอให้ครอบครัวของหนูสบายก็พอ อย่างอื่นหนูก็ไม่สนใจแล้ว